วันนี้ ก็มีโอกาส มาแจกถุงยังชีพ ให้กับผู้ยากไร้ เพื่อช่วยบรรเทา ให้เขานั้น มีความสุข ด้วยการให้ จากคณะบ้านปันสุขของพวกเรา มาพิจารณาดูว่า ผู้ยากไร้ หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือคนจน มองดูแล้ว ก็น่าสงสาร น่าสมเพชเวทนา และ ทุกคนนั้น ถามทุกบ้าน ว่าเคยสวดมนต์นอนกันบ้างหรือเปล่า เคยพุทโธกันบ้างหรือเปล่า ทุกบ้านตอบเหมือนกันหมดว่า ไม่รู้พุทโธคืออะไร สวดมนต์ไม่ได้ ก็เลยพยายาม ที่จะแนะนำ ให้คนเหล่านั้น เข้าถึงพระรัตนตรัย โดยมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ในจิตใจของเรานั้น ก็รู้สึกสงสาร ว่าคนเหล่านี้ เมื่อถึงเวลา ที่จะดับจิตสิ้นใจไป เขาจะไม่มีแสงสว่าง เขาจะไม่มีบุญกุศลทั้งหลาย ติดตัวพวกเขาไปได้เลย ก็พยายามสอนเขาว่า ก่อนจะนอน ให้ท่องว่าพุทโธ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  ทำใจให้สงบ แม้จะไม่รู้ว่า พุทโธคืออะไร แล้วพวกเราทุกคนนั้น รู้จักพุทโธกันแล้วหรือยัง คำว่าพุทโธนั้น ถ้าแปลเป็นไทย ก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าใครเข้าถึงพุทโธได้ คนนั้น ย่อมจะมีแต่ความสุข สุขที่เกิดขึ้น ภายในจิตใจ ของพวกเรา เราเกิดมา ในชีวิตของพวกเรานั้น ขอให้พวกเรา จงพยายาม ให้จิตใจของเรา อยู่กับพุทโธให้ได้ เพื่อความสุข ของตัวเราเอง ถ้าเรามีความสุขใจของเราเบิกบานและผ่องแผ้ว สุขอย่างนี้ คือสุขที่ เป็นจริง แต่สุขที่หลอกลวงเรานั้น ก็คือสุขในโลกียะ ที่เป็นสุขจอมปลอม ไม่ใช่สุขที่แท้จริง ก็ขอให้พวกเรา อย่าลืมพุทโธ เพราะพุทโธนั้น จะนำจิตวิญญาณของเรา ไปสู่ภพภูมิที่ดี